นี้จะมาสอนผูกเบ็ดตกปลา ตกตะกร้อฮะ อันนี้ อืม อันนี้ครับขอ ตาเบ็ดไม่มีรูครับ ที่ผมเลือกแบบนี้ก็คือมันคมกว่าที่มีรูครับ ฮะแล้วก็เราก็ทำแบบนี้ฮะม้วนมา จับแบบนี้ ครับ แล้วก็มาทาบกับ ตาเบ็ดได้เลยนะครับแบบนี้ มาทาบแบบนี้ ครับ แล้วก็เราก็ม้วน หนึ่ง สองสาม สี่ห้าหก หกรอบก็ได้แล้วครับ แล้วก็ เราก็ มาสอดตรงรูนี้ฮะตรงรูที่เราทำไว้เมื่อกี้ ครับแล้วก็จากนี้เราก็ดึงฝั่งใดฝั่งหนึ่งก่อนนะฮะให้มันแน่นก่อน แล้วก็เราถึงจะกลับมาดึงอีกฝั่งหนึ่ง ฮะเราต้องใช้คีมนะครับ คีมจับ คีมจับอีกฝั่งหนึ่งให้มันแน่นนะฮะ โอเค ครับ หลังจากเราดึงใช้คีมดึงสองข้างให้มันแน่นนะนะฮะ ดึงให้มันแน่นเราก็จะได้ประมาณ แบบนี้ แล้วเราก็เอากรรไกรตัดส่วนที่เกินไปครับ โอเค เราก็ได้แล้วครับ ทีนี้เราก็ผูกกับตะกร้อเลยครับ ผูกกับตะกร้อเราก็เอาประมาณ กะเอานะครับ ผมผมก็กะประมาณอย่างประมาณนี้ฮะ กะประมาณนี้ไปถึงตะกร้อฮะ ปลากินได้หมดนะครับหนึ่งสอง สามสี่ ห้าหกอันนี้ ม้วนหกรอบนะฮะแล้วก็ผมก็มาสอดตรงนี้ มาสอดตรงรูนี้ โอเค พอผมสอดตรงรูนี้ได้ ผมก็มาม้วนอีกรอบหนึ่งตรงรูที่ผมเพิ่งทำนะฮะ ม้วนตรงนี้อีกรอบหนึ่ง โอเค นะฮะ ลักษณะมันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ผมก็ลูดไปครับ เงื่อนนี้ก็ ปลายิ่งดึงมันก็จะยิ่งแน่นฮะ แล้วผมก็ใช้คีมดึง นิดนึงให้มันแน่น แล้วก็ตัด โอเค อันนี้ ก็จะได้ ขอแรกละ ถ้าเรากลัวเราก็ล็อกอีกตรงนี้ ล็อกรอบสองรอบนะฮะ ล็อก ล็อกประมาณสองรอบ เพื่อความชัวร์ให้มันไม่หลุด อือฮึ อือฮึ ได้นะครับ ถ้าเราตก ปลา แถวที่มีไอ้ ที่มีหญ้าเยอะๆ หรือว่ารกๆอ่ะ เราใช้ขอเดียวมันจะดีสุดนะฮะ เราใช้ขอเดียว ขอเดียวเวลาเราตก ก็ ใส่แค่เม็ดโฟมตรงนี้ แล้วก็ปั้นอาหารตรงนี้ แล้วเราก็ตกได้เลย แต่ว่าอันนี้ผมไปตกไหมธรรมดาฮะ ผมก็มัดประมาณสามขอ อีกสองขอผมก็ มัดประมาณตรงนี้เลยนะฮะ อืม ผมก็กะให้ประมาณอย่างนี้ อืม แล้วผมก็ จัดการม้วนนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกรอบก็พอแล้วครับ แน่นนะครับ แล้วผมก็มาสอดตรงรูเดิมฮะ ตรงรูนี้ โอเค แล้วผมก็ล็อกอีกรอบหนึ่ง ลูดไป โอเค หลังจากที่เรามัดเสร็จแล้ว เราก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ครับ แต่ว่าถ้าเราชอบแบบดีนิดนึง เราก็ไปหาซื้อ ไอ้สายปล่อย ตัวตัวสายปล่อยออกซิเจนฮะ แล้วก็เราก็มาสอดประมาณอย่างนี้ ตัวสายปล่อยปล่อยออกซิเจนไอสายขาวๆเล็กๆนะฮะ แล้วก็มาสอด ประมาณนี้ แล้วก็เราก็ดึงตาเบ็ดไปเลย มันจะแข็งนิดนึงนะฮะ โอเค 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 แล้วเราก็จะได้แล้วฮะ อันนี้ก็ออกหมายได้เลยครับ นี่ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ครับ เสร็จเรียบร้อยฮะ หน้าตาจะเป็นประมาณแบบนี้ แล้วก็ วิธีเสียบโฟม เสียบเม็ดโฟมก็ เสียบเล็กๆพอละ ครับ หลังจากที่ผมมัดตะกร้อเสร็จก็จะได้ประมาณอย่างนี้ แล้วก็ผมจะมีเทคนิคนิดนึงนะฮะ ถ้าไปตกที่น้ำเชี่ยวน้ำไหลแรงๆครับ ที่น้ำไหลแรงๆก็คือ นะอันนี้ก็คือจริงๆใช้สาย พี อี ก็ได้ครับ หรือว่าสายช็อคอย่างที่ผมใช้ก็ได้ ฮะ อันนี้คือผมมัดแล้วนะฮะ จริงๆต้องมัดตรงนี้ด้วย แล้วก็ อันนี้คือใส่ ลูกปัดไปลูกหนึ่งก่อน แล้วก็ใส่ตะกั่วฮะ ตะกั่ว ก็ที่น้ำเชี่ยวแรงเชี่ยวเบาก็ตามตะกั่วที่เราเอาไปนะฮะ อันนี้ใส่ตะกั่วลูกหนึ่งก่อนนะฮะ แล้วก็ใส่ลูกปัดล็อกอีกรอบหนึ่ง โอเค แล้วก็จริงๆตัวลูกหมุนนี่ใช้ตัวเล็กก็ได้ฮะ แต่ว่า ผม เอาให้เห็นชัดๆก็เลยเอาตัวใหญ่เลย แล้วก็หมุนเลยฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอาห้ารอบก็พอนะฮะ แล้วก็มาสอดตรงนี้ โอเค แล้วก็มาม้วนตรงรูนี้อีกรอบหนึ่ง โอเค มาล็อกนะฮะ โอเค แล้วก็ลูดไปเลย โอเค แล้วก็ตัดส่วนเกินออกไปฮะ ก็จะได้เป็นหน้าตาประมาณหนึ่งนะฮะ มันก็จะไหล เหมือนกันแต่ว่ามันก็จะไหลนิดเดียวฮะ แล้วก็มันก็จะไปไม่ได้แล้ว แล้วก็ตรงนี้ก็คือตัวกิฟที่มากับตัว สายเบ็ดของเราฮะ จะมาล็อกตรงนี้ ครับ อันนี้ตะกร้อล็อกครับ ตกแบบตรงน้ำไหลเชี่ยวฮะ มันก็จะดีมากๆ ส่วนตะกร้อก็ นี่ครับ ที่เมื่อกี้เราผูกกันมา ผมก็จะใช้ประมาณ สามขอก็พอแล้วครับ จริงๆที่เราซื้อตามท้องตลาดอะมันจะสี่ห้าขอมันจะ เกะกะเกินฮะ ผมเอาแค่สามขอก็พอแล้ว สามขอก็ตก ได้แล้ว ถ้าจริงๆที่ผมใช้ตกกันส่วนมากผมจะใช้แค่ขอสองขอฮะ แต่ว่านี่ผมก็เพิ่มมาอีกขอหนึ่งเพื่อสวยงาม ครับ สองขอจะดีสุดครับ ถ้าตก ปลาธรรมชาติ ถ้าปลาบ่อก็ประมาณสี่ขอจะดีสุด ถ้าไปตกปลาบ่อฮะ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับทุกคนที่ เข้ามาดู คลิปพิเศษของผมนะฮะ อันนี้ก็คลิปพิเศษฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะสอนวิธีผสมอาหารนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปลุยไหมน้ำจืดกันนะฮะ ปลาน้ำจืด ผมก็จะสอน เทคนิคง่ายๆในการผสมอาหารนะฮะ คลิปหน้า ขอบคุณทุกคนนะครับ